น้องผู้ที่กำลังเดินทางเนาะเดินทางใต้ไกล
สวัสดีค่ะ
ขึ้นใต้ตกขึ้นเหนือล่องใต้
เราก็จะมาดู
ไปทางใดก็แล้วแต่ขับรถขับรา
ลุงทำพิณกันนะคะ
ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
ไปรับชมกันเลย
เดินทางโดยปลอดภัยนะครับขับรถจะ
ไป
อย่าประมาทนะครับ อาจารย์ดาวคิดได้เพลงไหนเล่นมาเลย
อย่างแรกก็จะใส่ไฟ
เอาแบบเก่าล่าสุดเลยครับ ที่มันวันเขาเมา
ก่อนแล้วค่อยจะทำพินนะ พิน พินนี่จะเป็นพินแบบดีดนะ
ที่เมาวันเขามัน ที่เมาวันเขามัน
พินแบบสีไม่มีหรอก ก็กำลังจะแกะตรงอันนั้น นี่นะคะ แกะตรงนี้มันออก เนี่ยมันยังน่าจะแกะได้แล้วแหละ
ฟังเสียงโฮแซ
ไม่รู้เหมือนกันว่าแกะได้หรือยัง
จากแถวทางบ้านของลา ที่ดูเรื่องราว จึงรู้ว่าเขามันเธอ ข้าดองเป็นแสนแต่แหนมาวางเสนอ ที่ฟังแล้วคิดเป็นเธอ ไม่คาดว่าเธอจะยอมรับมา รักพี่เลยเปล่าหยิบเหล้าขาวมาเทลงแก้ว โอ้ผิดทางเสียแล้ว
แต่ลุงเราก็ยังไม่ทำนะคะ
ความรักที่รอมา
อีกนานจะทำ
นาน ต้องเชิญเล่าหา
นี่อุ้ย
ให้ความเมาลบความร้าวราน โอเซไปดู
น้ำมีมันอยากให้พี่เชกระโดดอ่ะ
หน้ามัน ให้มันช้ำใจให้
บอกพี่ให้กระโดดแล้ว เนี่ย
ใจนอ เห็นทางเรา มองไปบนเรือนน้องมา ไอ้ ลุงคนนั้น
แต่ลุงเราก็ยังไม่ทำสักที
ควงแฟนมา ให้เธอแล้วน้อง เขาวางทิ้ง
สำหรับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะเพราะลุงเรายังไม่ทำสักที
ที่ต้องรอเท่าสาวลงคอย
เดี๋ยวมาค่ะ
ให้ ริแทนบอ
เดี๋ยวมา ถ้าลุงเราทำตอนไหนจะถ่าย
ง ให้จบความท้อแทนการร้องไห้
คลิปให้ดูมั้งแล้วก็ บางครั้งก็จะไม่ได้ถ่ายนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
เสียงห้องแล้วแซว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มันกันแล้วชื่นใจหนอจา
บ๊ายบาย